มองมองหา ขวัญตาละไปอยู่แห่งไหน มองมองหาขวัญตาละไปอยู่แห่งไหน มองมองไปขวัญใจทำไมไม่มาขวัญตาทำไมไม่มอง มองหาจนเจอคู่รักเธอฉันอยู่แห่งไหนมองมองไปจิตใจไว้วันมองมองไปจิตใจไว้วันคู่รักฉันคล้ายกันกับเธอคู่รักฉันคล้ายกันกับเธอ เออนี่แหละนะที่จะพาให้สุขใจ อยากจะมีคู่ไว้ แต่ไม่รู้อยู่ไหน หมอทำนายทายทักว่าคนรักกำลังอบรม มีตำหนิอยู่ที่ไหน มีไฟอยู่ที่นา มีอะไรบอกมา มีตามีจมูกหมอทายไม่ถูกมีจมูกจะไตตา มาเด้อไอ้ไผสิมาเป็นคู่ไผนั่นเด้อสิเป็นละคู่น้องมาแม่พี่เอ้ย เอาฮันนี่ออกจากบ้านตั้งท่ามาสิงออกจากบ้านตั้งท่ามาสิงละบาเลงทั้งละมาตั้งคนย่อมแพ้เอาลำแม่เด้อวันนี้วันนี้มันนั่นเหลียวก่อนได้สิมวนซืนคำมื่นละสิได้ลำไก่ไรเลี้ยงเจ้านั่นเด้อสิมักลำเป็นเรื่องหรือละสิแข่งก่อนประวัติเว้าพื้นชนะมันคักบ่มีทั้งย่านเรื่องนี่ท่านสิเอาตอนใดนั่นฟังเด้อฉันสิว่าสินนั่นหลายเท่าลิ้นท้องกะละกีดที่มาละมาแม่แข่งกันเว้าเรื่องแม่เว้าพื้นฉันมันเป็นคนใจหอนสิเดินก้อนสินใส่ให้นั่นเด้อละจะไปตามหลังจังคือคนใดเรื่องนี้ท่านสินใส่สิเอาตอนใดนั่นฟังเด้อฉันสิว่าสิตัดเอาตอนหน้าเว้ากับหลานใจใจ ใจใจ ใจใจวอนใจก็บอกขึ้นเอ้าบาดนี้ให้เจ้าขึ้นจะยับเบิ่งหมอแค้นสินใส่นั่นละจะไปถึงแดนละบอนอาเน่าข้างละมันสินใส่เจ้าไปขออาขึ้นเตา ขึ้นเตาขึ้นเตาคิดนั่นเด้อเบิ่งข้าวยากยุ่งหลานได้ด่วนมาบิดานั้นนอนไหลฝันเกี่ยวที่ได้เขียวหวังขึ้นละมาเผาด่วนถึงอาย่านได้รีบเลี้ยงไว้เปียงให้เจ้าเตรียมตัวตกเตรียมไปวันนี้ละแต่อามาลีกับมันนั่นอยู่ นั่นอยู่นั่นอยู่คือนั่นเด้อละสิลืมเผาปู่ทั้งเขาเก่าหลังอาตอบตันบ่หักพิงทางใดกุมพันนั้นทั้งเป็นจานเกินกันสองกำกุมพันนั้นแห้งมันลีเดือดหานั่นเลยหานั่นเด้อน้ำมันกับปิดเพียงเป็นเทสุวรรณท หากหลานกันแทบให้ร้องดูสารสินเบิ่งดูหลานเอ้ยพ่อให้อามองเห็นสุปการดีให้ผู้มีอายยิ่งไกลไข่ลันดังนั้นเด้อสนันหอดฟานหอดฟ้าสวรรค์พุ่นที่สูงจ่าตุนใจเทวายานสันพุทธนาคน้ำกัวยานสันสายและแต่ไพ่บนฟ้าป่าศาสตร์กุมพันผาปางท้องหุ่นลงเพมางสินให้เท่าเห็นอาดียิงโอ้ยปากกับปากบ่ได้เอามือไผ่เจ้าใส่ลาน แล้วฮานี่อาเลตันมาดียิงหลานหักหลานเอ้ยเกิดแต่ข้าวอายังบ่ได้พ่อยเมืองบ้านเดี๋ยวนี้อามาสั่งอันกลับมันกะนั้น อยู่มันหักอุปถากแท้คุณเจ้ากะเรามีถ้าหากว่าหลานนั้นลักลอบเอาไปย่านอาตายกลางทาง ละบ่ท่านได้ถึงบ้านขอให้หลานอดกันอันขันตีไปก่อนหลานเอ้ยกุมพันมาหอดแล้ว โอ้ยอาเกวเสียดวนตามคนงามเอ้ย โอ้ยหนอเอ้ยหนอ ไป เอาหันนี้จัดก้าวกำยักใหญ่ขึ้นมาตาฟังคุบกับบ่เห็นปางแก้วมันนั่นเด้อแล้วว่าเหม็นอย่างเหลวในปางปราสาทหรือนั่นเด้อนั่นเด้อนั่นเด้อหรือนั่นเด้อว่านั่งนาคหน่อยแล้วหันนี่มันว่าเหม็นอย่างแท้ในปางปราสาทหรือเป็นญาติพี่น้องนางหลาดวนมานั่งท่านละบ่เห็นมาจากเถื่อมานั่งอยู่ลี่ในห้องบ่ติ่งกุมพันนี่บ่เสือนั่งจับบ่เห็นไผเด่นมันบอกจ่าจริงแจ้งสินไสนั้นว่าสิขาอาขอนำก่อนอากะวอนใจใจขอให้อย่าทำอานั้นเราก็ล้มเราหลานหักนอนหลับไหลอานั้นเราก็ล้มเราผัวหักนอนหลับไหลหลันในปางกวงกุมพันนั่นนอนฝันบ่มีตื่นละมาล้านเราถึงอาเจ้าออกว่างอาข้างแขนลืมแหงยั่งแหวนลืมละสบายละอยู่ในปางกวงอาเลยเบาขอล้านขึ้นก่อนปัดยังปักพินเก่าเอาเหลวเราลืมนึกก็ซึมน้ำแก่ขานิ่งผัวทางสั่งอุดอ้างแขนเลยลองสั่งปาง โอ้นวลนางลาห่างเวียงวัง โอ้นวลนางลาห่างเวียงวังหันหลังให้กลับมาลาพี่ลาละพี่สามีเคยครองลาละพี่สามีเคยครองนวลลาอองไม่มองมนทาจังว่าลากลับบ้านสถานห้องของเก่า โอ้ยขอให้พระพี่เจ้าอันยื่นมันอยู่สถานละนางกะเวียนปกอายอะไรที่กะบ่ตื่น ละพ่อให้นางนาดน้อย มนทาลาได้สังคำเด้อพี่กุมพันเอ้ย โอ้ยหนอ เอ้ยหนอ เอ้ยละหนอ หลานจำใหม่ขึ้นเมื่อนำนำ หลานจำใหม่ขึ้นเมื่อนำนำ หลานจำใหม่ขึ้นเมื่อนำนำกำเอ๋ยกำจำใจจำจาก กำเอ๋ยกำจำใจจำจากจะได้ภาคภูมิพันได้สร้างสรรค์รวมกันหลายปีสู่สูกีหนีแล้วใจวอนหลานจำจรจากบ้านนี้ เมือง เอาฮันนี่จิตเครื่องแข่งขานินน้ำอำลำจิตเครื่องแข่งขานิ่งน้ำอำลำหลานละพนำนำโมขนิ่งเทเทผัวที่กูตัดหัวตื่นขึ้นเมื่อให้พอเอานั่นเด้อละแต่หัวละก็ได้ขึ้นให้พอเห็นหลานเลยเน้นปะล้มเราอังอาบหลานละสิผ้าอาแย่งเต่าขึ้นเมื่อบ้านสินใส่ขึ้นเขางอนเมืองงอนสินใส่ขึ้นเขางอนเมืองงอนผ้านอนอยู่หันในทำเสื่องคอยอานั่นเดือละก็คิดคอยคอยคิดคอยคอยคิดทำน้ำผัวปันนี้กลุ่มพันนอนอยู่ในป่างกวงหัวใจนั่งหมุนขวงกะนอนตองลอยซองลอยซองลอยซองมองนั่นเด้อละไปใส่ละกะหยุ่งหุ้งไม่เหมือนแก่หลานกับเป็นหลานเทเทหลานมิงนอนน้ำผัวกับเป็นผัวนอนน้ำหลานกับเป็นหลานเทเทหลานมิงสกุลเฮาผัวกับเป็นผัวนอนน้ำซืนบ้านทั้งบ้านจักละสิคิดน้ำหลานจะสิคิดน้ำเจ้ากุมพันบ่ท่านตื่นนั่งสะอื้นแล้วให้เลยลองหามา สุขโสกาหลานพาจำจรสุขโสกาหลานพาจำจรคิดเจ้าอ่อนจากบ้านนี้เมืองคิดเครื่องแข่งกันนิ่งลำอำลำลันนั่นเด้อหลานละพนำนำบอกกันยิ่งเทเทผัวเดี๋ยวผัวตัดหัวตื่นขึ้นเมื่อให้พอตัดหัวตื่นขึ้นเมื่อให้พอเอาแต่หัวก็ได้ขึ้นให้พอเห็น